เดี๋ยวจะให้ดูอะไรนะคะ เอา <laughs> เมื่อกี้อยู่กลาง อยู่ตรงกลางไม้พอดีเลย เอาหันมา ทำอะไรกัน <laughs> เมื่อกี้เกาะไม้ตรงกลางนะคะอ้าหอมไหมจ๊ะ หมันไส้จิกตุ๊ดมันเลย <laughs> ก็เนี่ย รังนี้ก็ว่างไม่เข้า <laughs> กลิ่นมาดามหอมชื่นใจ ใช่ไหม <laughs> เอา มายืนทำอะไรอยู่ ตาแป๋วทุกวันเลยนะคะ ตั้งกี่อาทิตย์แล้วเนี่ยสามอาทิตย์ได้ไหม <laughs> โอ้ย เดี๋ยวไปดูเพื่อนข้างนอกดีกว่านะคะ